ก็สวัสดีทุกคนแล้วครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับสำหรับ เกมนี้ วันนี้ก็ว่าจะกลับมา ทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ติดงานติดธุระอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป เลยนะครับช่วงนี้ ขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะกลับมาลงคลิปให้เยอะกว่าเดิมแล้วอันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเดิมนะ MTA MAHACHON BOXING เข้ามาทัวร์ซะหน่อย ไปหาต่อยกันดีกว่า ไปหาต่อยหาแรงกระแทกกันดีกว่า อะไรอะ เฮ้ยหอ ไม่เล่นนานอะเล่นไงเนี่ย โหจะต่อยเลยเหรอโอ้โห เบาได้เบาอ่ะเพื่อน เกินไปเปล่า คนที่นี่เป็นโหดร้ายจังอะ เล่นไงวะ ไม่เลยอะ อ๋อ นะครับ แป๊บนึงนะงงปุ่ม อันนี้คือปากหลาม <coughs> ก็แบบว่า เอ้ยมันใช้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราต่อยเหรอ
โอ้ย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 
โอ้โหมีเสียงงี้ด้วยเหรอโอ้โหครับอีโมไปหนึ่ง ไอ้ดำโดนครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยโอ้โหโดนกูอีโมไง เฮ้ยเยโดโอ้โห วัยรุ่นแก้ไฟครับ เชดวัยรุ่นอีโมอ่ะ อันหนึ่ง เดี๋ยวปากหลามมามันนี่ปากหลาม โอ้โห เฮีย ก็จัด ฟันฟันนะฟัน โอ้โห โอ้โหเอ้ยอะไรอ่ะ เป็นนะครับวัยรุ่นอีโม อะโถใครจะไหวกลัว กูกลับมากูก็เดือดเหมือนเดิมอ่ะแค่นั้นแหละ <coughs> ฝึกอีโมกัน ฮึบ เฉือนไปหนึ่งครับ กลับมาเล่นกับมันเหมือนเดิมนะ ห่างหายไปเดือนกว่า อากาศแม่งแบบนะสนุกเหมือนเดิมฮะ เฮียงงว่ะ